สวัสดีครับ วันนี้พบกับโอโจนะครับ อยู่ที่อีซูซุสยามซิตี้สาขาเกษตรนวมินทร์ครับวันนี้เราอยู่ที่บูธ TOYO Tires ครับผม นี่เราได้รับเกียรติจากนี่ครับพี่เอ๋ครับผม
ครับสวัสดีครับทีมงานจ้ะ
อ่า นี่นะครับ วันนี้โอโจอ่ะอยากทราบว่าแต่ละรุ่นแต่ละยางแต่ละสไตล์ตรงนี้ครับ ใช้งานยังไงบ้าง และคุณสมบัติแต่ละเส้นนี้ครับมีอะไรบ้างครับพี่
ยินดีครับ
งั้นเดี๋ยวพี่เอ๋แนะนำเริ่มจากด้านไหนดีครับพี่
อ่า เรามาเริ่มทางด้านนู้นก่อนนะครับ
ด้านนี้ดีกว่าเนาะ อ่าด้านนี้ก็ได้ครับ
อันนี้จะเป็นรางสำหรับรถเก๋งก่อนครับตัวนี้นะครับนะครับ
อ่าอันนี้ อ่า
ก็คือเป็นกลุ่มของยางตัว flagship ของโตโยไทยนะครับรุ่น Proxes Sport
flagship โตไทย ครับผม
นะครับยางตัวนี้ก็จะเหมาะสำหรับรถครอบครัวขนาดกลางขึ้นไป
อ่าก็พวกเป็นรถซีดานอ่า
ใช่
พวกนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่
หรือรถเก๋งบ้านๆของเราทั่วไปนี่แหละใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะกึ่งพรีเมียมหน่อยไปทางยุโรปหน่อยนะครับเพราะโครงสร้างก็จะมีการรับน้ำหนักที่ค่อนข้างดีนะครับ
อ่า อ๋อ อืม
การเข้าโค้งการเกาะน้ำหนักค่อนข้างดีตัวนี้
อันนี้ก็ใส่สปอร์ตนี่ซิงเลย
ได้เลยผ่านเลยนะครับ
<laughs> แล้วตอนนี้ครับพี่
ตอนนี้ก็กลับมานะครับ เป็นกลุ่มของก็ตรงกลุ่มกับเอ่ออีซูซุของเรานะครับ
เริ่มมาไซส์พี
ทางรถพี
พี วี แล้ว
พี วี
ครับผม
โฟร์ บาย โฟร์
อ่า
นะครับ
ครับ
ก็เป็นประเภทตัวนี้เป็นยางกลุ่มประเภทของยาง เอ ที
อ่า
หรือ All Terrain
ยาง เอที all terrain ของเราเนี่ยก็คือยางลุยยางอะไรของเรา
ได้ ไปได้ทุกสภาพถนน
ครับผม
นะครับ และช่วงนี้ก็ด้วยดีไซน์ตอนนี้เราหลาย
อ่า
ๆ อย่าง สองสาม ปีที่ผ่านมาเรามีเรื่องของ
ครับ
เอ่อมอกเรื่องเสียง
อืม
นะครับ เราก็ต้องปรับปรุง
อ่าใช่เพราะว่าที่เคยได้ยินมาคือยางลายแบบเนี้ย
อ่า
เสียงจะดังมาก
ได้ใช่
อ่าแล้วนี้ก็คือพี่เขาเรียกพัฒนาขึ้นมา
ก็ต้องพัฒนานะครับอ่าเพิ่มเพิ่มเอ่อเส้นดอกยางลายยางให้มันสับเสียงเพื่อให้ผ่านมาตรฐาน เพราะว่าผู้บริโภคที่ผ่านมาเขาก็ complain มาเยอะ
อ่าครับ
คือมันมันเกาะถนนดีแหละแต่พอใช้ไป
อ่าแต่เสียงมันยังดังอยู่
อ่าสักสองสามหมื่นโลอ่ามันมีเรื่องเสียงเข้ามารบกวนอะไรประมาณนี้
ครับ เสียงนี้ฮึงใช่ไหม
ทุกยี่ห้อก็เลยต้องพัฒนาเรื่องนี้กันมาให้มันดีขึ้นนะครับแล้วตอนนี้ก็เป็นกลุ่ม
อืม ครับ
All Terrain Open Country เอ ที สาม เพิ่งเปิดตัวเมื่อต้นปีที่ผ่านมาตัวนี้นะครับ
ครับผม
ก็เหมาะแหละนะครับ ตัว cab ตัวสี่คูณสี่นะครับหรือ MU-X ของเรา
อ่า สายลุยต่างๆอ่า
ใช่
ตอนนี้ก็จัดได้เลยนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ มีที่เขาแนะนำและการันตีแน่นอน
ได้
ครับผมตัวต่อมาครับ
อ่ะตัวต่อมาตัวนี้ก็ พี พี วี เหมือนกันแต่ต้องสายใช้ความเร็วหน่อย
ครับ อ่า
อ่า
ตัวนี้ตัวนี้ผมใช้บ่อย ใช้บ่อยอ่า
นะครับ
ใช้บ่อย <laughs>
ลายเมื่อกี้บอกลายกันดั้มใช่ไหม
ครับผม
จะเป็น Proxes เอส พี สาม
อ่า
นะครับ Made in Japan เช่นกันตัวนี้นะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความเร็วสูงใช้สมรรถนะแล้วกันนะครับบางทีแบบ
เร็วสายซิ่ง
อาจจะความเร็วสักร้อยหกสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป
อ่าสายซิ่งเลย
นะครับ
สายซิ่งเลย
นี่ตอนนี้รถของเรามาเนาะ MU-X เดิมๆเราก็ไปนู่นแล้ว <laughs> ร้อยเจ็ดร้อยแปด
<laughs> ใช่ครับพี่
นะครับ อ่าตัวนี้ก็ต้องแบบรีดน้ำดี
อ่า
เกาะถนนดี
ครับผม
นะครับ ซุ้มเสียงก็ไม่ได้ดังจนเกินไปนะครับ ก็คือผ่านมาตรฐานนะครับที่ทางมก
นี่คือมาตรฐานกคดีอยู่แล้วครับ ตัวนี้พวกเราใช้กันบ่อยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแบบไหนก็รับยางตรงนี้แทบจะทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้
ลูกค้าก็มีถามหาใช้อยู่ใช่ไหมครับตามตามสาขา
เขาเรียกว่าเป็นรุ่นฮิตเลยครับพี่อ่า
อ่า
ตัวนี้
ต้องขอบคุณด้วยนะครับ <laughs> ช่วยผลักดันเราจาก อ่าอีกตัวหนึ่งตัวนี้ก็เมื่อปีที่ผ่านมาเป็นเทรนด์ใหม่แล้วกันนะครับ
สุดท้าย ครับ
ปกติยางมันจะมี เอ ที
ครับ
อ่าเริ่มจาก เอช ที ก่อน
อ่าโอเค
ที่ที่มากับรถเดิมๆเนาะแต่รถ มิวเอ็กซ์ ติดรถมาจะเป็นยาง เอช ที High Terrain
อ่า
แล้วก็มีตัว เอ ที
เอที
นะครับเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้มี
ครับ
อาร์ ที
อาร์ ที ขึ้นมา
ใช
แล้วคุณสมบัติเป็นยังไงครับพี่
่ ตัวนี้ก็คือ R ก็ อาร์ ยู G ก็ rug ก็แปลว่าผิวขรุขระ
อ่า
นะครับแต่มันจะอยู่ระหว่าง เอ ที กับ เอ็ม ที เอ็มที
อืม
จะได้ยิน mud terrain ไหมครับ
ครับ
ดอกจะใหญ่ๆกว่านี้เลย
ที่เป็นแบบพวกเขาเรียกอะไรเหมือนรถบิ๊กฟูด
ประมาณนั้นนะครับใช้แบบ
อะไรพวกนั้นใช่ไหมครับพี่
คือหนักๆเลยอยู่บนสวนอยู่ในสวนปาล์มอะไรแนวนั้นไปเลยลุยไปเลย
อ่า ครับครับ
แต่ตัวนี้ที่ดีไซน์มาเพื่อให้มันอยู่ระหว่าง ให้ดอกยางมันเป็นบล็อกที่ขนาดเล็กลงมานะครับ
ครับ
เพราะว่าแต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับสำหรับ เรื่องเสียงตัวนี้เราไม่ต้องขอเพราะมันอยู่มันมันยกเว้นเพราะยางอย่างเงี้ยทำเสียงเงียบไม่ได้เลย
อ่า ใช่ครับมันมันก็เรียกว่าใช้ก็คือส่วนใหญ่จะไม่ได้ใช้ตามท้องถนนทั่วไป
ใช่ไหมครับ ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่จะเป็นแบบในสวน
ใช่
หรือว่าขึ้นเขาที่มันแบบ ไม่หนัก
แต่พอด้วยดีไซน์มันมันมันมีความเท่ใช่ไหม
ๆอ่าใช่ใช่
อย่างอย่างคันนี้อย่างในเมืองเดี๋ยวนี้ลูกค้าก็ชอบ
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรพี่เรื่องเสียงเราไม่ไม่ไม่
อ่า
ไม่คุย
ถ้าลูกค้าไม่ซีเรียสเรื่องเสียงอ่า
ใช่ ใช่อย่างทีมงานฝ่ายขายก็บอกได้เลยครับว่าอ่าเสียงไม่แต่ก็เสียงไม่ได้ดังมาก
ครับ
และมีความนุ่มเวลาแบบพวงลงพวงมาลัยมันแบบบังคับได้ดีประมาณนี้
ผมว่าความนุ่มก็ถูกใจลูกค้ามากแล้วพี่
ใช่ใช่
นะเพราะส่วนส่วนใหญ่ลูกค้าอยากได้ที่แบบเป็นนุ่มๆมากกว่า
ใช่
อ่าเรื่องเสียงพี่เขาก็รับได้
และก็จุดเด่นคือตัวหนังสือขาวทึบ ใช่ไหมฮะอ่าจะเพิ่มความหล่อๆให้รถเราอะไรประมาณนี้
ใช่ครับ เขาเรียก ตัดขาวนะ
ใช่ใช่
ไปเจอขอบขาว
ใช่ใช่ใช่ ก็วันนี้ของเราก็จะมีนะครับมีมีหลักๆเลยที่ตรงกลุ่มกับ isuzu ของเรานะครับ
ครับ
ดอกดอกสปอร์ตแล้วกันอ่า
อ่ะ
เอสทีอ่า
ซิ่งหน่อย ครับ
ดอก เอ ที All Terrain
อ่า
แล้วก็ดอก อาร์ ที
ต้องดี
ใช่
ตัวแบบใส่เขาตัวตะลุยเลยนะครับ
ใช่
ถ้าใครแบบสนใจนะครับสไตล์ไหนจิ้มมาได้เลยเลือกมาได้เลยนะครับทางเราจัดให้ลูกค้าได้หมดเลยนะครับ
ก็ขอบคุณทีมงาน isuzu ด้วยนะครับสยามซิตี้ด้วยนะครับ
ยินดีครับโอเค
ครับ